สวัสดีจ้า ก็มาพบกับช่อง Patty Style นะคะ วันนี้มันก็เป็นวันจันทร์ที่ 22 ทาง ที่เราเรียนมาเขาไม่ได้เรียกเนาะเขายังเพราะว่าเรายังทำงานไม่ได้เต็มตัว เราก็หาอะไรทำไป แต่มันมีเยอะเลยแหละ คือวันนี้เราก็ตั้งใจ วันนี้เป็นวันที่จะต้องไปซื้อกับข้าว เพื่อมาเตรียมเอาไว้คนเรามันก็ต้องมีปัจจัยในการกินนะเนาะ แล้วเราก็ จะไปรับกับข้าว พอเราก็สั่งเอาไว้ เรามีห้องฟิตเราก็ตุนเอาไว้เนาะ อะไรที่เราชอบ ไส้กรอกอีสาน ไส้อั่ว ในแจ่วปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย เราชอบเราก็สั่ง เพราะว่าเราปีนี้ไม่ได้กลับไทยเราก็โปรแกรมทำความสะอาด ดูแลพ่อใหญ่มั่งเพราะเท้าเขาเห็นแล้วก็สงสารมากเลย มันเคลอะมากเลย เราก็จะทำให้เนาะ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะจ๊ะ วันนี้ก็จะลงใน EP 2 นะคะ แล้วเจอกันค่ะ นี่นะจ๊ะ เราก็ถึงแล้วสถานีเฮอร์กริงเกน ชื่อว่ามอดรักนะ ต้องมาทุกเดือนนะคะ มา ดูอาหารที่ เหมาะกับฤดูกาลนี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อเก็บไว้ แล้วอยากทำอะไรก็ทำ อุ้ย เกือบสะดุด นี่แหละ ร้านนี้ต้องมาทุกเดือนนะครับ ก็จะถ่ายทางเข้าให้ดู ประมาณนี้นะ ก็ หยิบ ก็เลือกเอาเลยจ้า ก็มาดู ลาดเราที่ ร้านต้นไม้ที่นี่หน่อยนะ สวยมากเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกัน ต้นไทย อันนี้นะคะพริก ที่เสร็จแล้ว น่าจะซื้อแบบนี้ไปเหมือนกันนะ ปลูกยากชิบเป่งเลย แต่ขอมุมนี้หน่อยสิ ลด พริกนี้กระถางละ300เนาะ299โอ้ย ซื้อไม่ไหวเลยจ้า ตอนแรกว่าจะเอาสักกระถาง อันนี้ก็คือทางไปร้านไทยนะจ๊ะ ที่ว่าเราจะ ซื้อกับข้าวที่นี่นะจ๊ะ มาซื้อ กับข้าวที่อร่อยอร่อย นะจ๊ะ คือตรงนี้ จ้ะ ก็บรรยากาศร้านไทยข้างใน มารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้คืออาหาร ที่ซื้อมาทั้งหมด ในวันนี้นะจ๊ะ ทั้งวันเลย ก็จะมีพวก กระดูกหมู ที่เราจะเอาไว้บาร์บีคิว และอันนี้ก็ chicken nugget แบบห้องฟิต แช่ห้องฟิตไว้แล้วก็ปลาลัก แล้วก็พวกหมูสามชั้น อันนี้ก็เป็นมันเปลวเนาะ อันนี้ก็เป็นกุ้ง ที่ยังมีเปลือกอยู่ชอบซื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ อันนี้ก็จะเป็นอกไก่ที่ไม่มีหนัง คือ เราจะไม่ถือกล้องดีกว่าไม่ถนัด คือว่าของพวกนี้เราจะ เอาเก็บเอาไว้ทำให้พ่อใหญ่กิน เพราะว่าเราก็มีหน้าที่ดูแลพ่อใหญ่เหมือนกันเนาะ มันไม่ใช่หน้าที่หรอกแต่แบบว่า ก็อยากจะดูแลแกเหมือนกันที่รีวิวไปแล้ว แล้ว พอเราไปที่ห้างนั้นน่ะ บางทีมันเป็นแบบ ฤดูกาลอะไรที่มันมีสดสดผลไม้สดสดอะไร ผักสดสดอะไรเงี้ย เราก็จะซื้อมา ฝาดมาหมด มันก็จะอยู่ในเมื่อก่อนจะอยู่ในงบ500ตอนนี้มันจะขึ้นอัพมา700-800แล้วล่ะ เพราะว่า เดือนละครั้งอะ ใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีอกไก่ก็ซื้อมาทำให้เขาแหละ แต่ทีนี้ เด็ดที่สุดคือ ร้านไทยต่างหาก อันนี้คือกระเพาะปลา นะจ๊ะ ห่อละ55โครน แค่เนี้ย อันนี้ซื้อมาไม่ได้กินวันเดียวเนาะ มันเป็นแบบว่า ทยอยกิน อันนี้ก็55เห็ดหอม น้ำพริกเผา ทำต้มยำกุ้ง และอันนี้ก็เป็นแบบกระเทียม ดอง เอา อันนี้มีสูตรใหม่แล้วชอบเอาไว้ชอบทำน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก อันนี้ก็เอาไว้ตำส้มตำ อันเนี้ยที่ว่าเราไปรอคือปลาร้าสับ ปลาร้าสับเขาเรียกแจ่วบองหรือไงนี่แหละ อยากกินไงคลุกข้าวอร่อยมาก หวังว่าจะอร่อยนะสมกับการรอคอย อันนี้ก็ไส้อั่ว อันนี้ก็ ไส้กรอกอีสาน อันนี้140โลละ140ไอ้ไส้อั่วโลละ160ส่วนอันนี้ โลละ320แต่เราเอาแค่ครึ่งโล อันนี้คือแบบว่าคลุกข้าวได้เยอะมากไม่จำเป็นต้องเอามาโลหนึ่งเดี๋ยวหมดแล้วสั่งใหม่ได้ อันนี้ตีนไก่รู้ไหมจะเอาไปทำอะไร เอาไปใส่กระเพาะปลาจ้า แล้วก็จะมีมะนาวเราได้มะนาวมา แบบจุกๆเลยนะจ๊ะเพราะจะเป็นคนที่กินมะนาววันละลูกตอนเช้า แล้วก็ จะมาโปะหน้าอะไรทำสูตรอะไรที่แบบธรรมชาติทำ น่ะได้มา8ลูก10โคนรีบหยิบมาเลยจ้ะ16ลูก20โคน ก็จะมีของฝรั่งมั่งของไทยมั่งปะปนกันไปเพราะว่าเราอยู่กับพ่อใหญ่เนาะ เราก็ดูแล เขาด้วย อันนี้ก็โปตัสติสลัดแบบสำเร็จ บางทีก็แค่เนื้อแล้วก็เอาไอ้นี่ใส่ บางทีอยากกินอะไรแบบง่ายๆก็ประมาณนี้แหละจ้ะที่จะมารีวิว และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะอาหารพ่อใหญ่ ก็พ่อใหญ่ก็กินไม่ยากนะคะก็เป็นอาหารจานเดียวนะจ๊ะ วันนี้ก็เอาไส้กรอกไก่ทอดแล้วก็ ซื้อสำเร็จรูปมาสลัด มันฝรั่งเนาะ แล้วก็มีสลัดผักสดที่เราซื้อมาด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อาหารพ่อใหญ่ ก็เสร็จธุระและเราก็จะ ของเรา ต่อนะจ๊ะนี่ก็ สโหนดอกสโหนสวีเดนผัดน้ำมันนะจ๊ะ ข้าวเหนียว และไอ้นี่ไส้อั่วที่เราซื้อมาใหม่ๆเราจะชิมนะคะ และนี่ก็ไส้กรอกอีสาน อันนี้คือแจ่วปลาร้าจ้ะ เมื่อกี้ชิมแล้วมันเหลือติดขอบๆอร่อยมากเผ็ดมากอย่างที่เราชอบเลย เดี๋ยวจะมารีวิวกินให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ก็ถึงเวลากินแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวก่อน ตั้งกล้อง ล้างมือแล้วเนาะเรียบร้อยสะอาดสองรอบ เปิดพัดลมตรวจจิ๋วหน่อยหนึ่ง คอนี่ไม่ใช่ว่าสกปรกนะคะ คือมันเป็นติ่ง มันเป็นติ่งแล้วเราเอาปูนแดง กับสบู่ เอาออกก่อนดี ข้าวเหนียวนี่ไม่ได้ซื้อมานะ นึ่งเองนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่า ใส่ถุง เอาใส่ถุง มันกินง่ายดี อยากกินอะไรก่อนดีนะ ดูดิ ไม่เป็นอะ แต่เอาไปเถอะเรากินคนเดียว อยู่กินคนเดียวจริงๆ อันนี้คือแจ่วปลาร้านะคะ ที่ซื้อมา ดู เนี่ยจ้ะ แจ่วปลาร้าที่ซื้อมา คือรสจัดมาก เครื่องครบมาก คำแรกเป็นไง ใช่ อร่อย อร่อย อร่อยมาก นี่คือ ประเทศไหนเขากินข้าวเหนียวกันอย่างนี้เนี่ย นี่คือตัวตนนะ ไม่ควรที่จะเอาออกมาไหม เอาอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวเราไปล้างมือได้เนาะ อย่าถือสากันเนาะ ดู ใส่ท้องเลยอะ ท้องว่าง มันนี้ดูวุ่นวายมากเลยกับการ วันจ่ายเนี่ย อยู่คนเดียวอะ กินอาหารไทยก็กินคนเดียว พ่อใหญ่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ แต่ดูมันวุ่นวายมากเลย เรื่องกินเรื่องใหญ่ ไม่งั้นก็จะคิดถึงบ้านมาก ถ้าไม่ได้กินอย่างนี้ เพราะว่าเป็นคนต้องกลับเมืองไทยทุกปี นะคะ ต่อไป เราจะมาชิม ไส้กรอกอีสานจ้า ฟันขโมงขโมงเลยจ้ะ เห็นไหม ฟัน คำแรก ไม่เสียแรงที่สั่งเจ้านี้ เพราะว่า เห็นในรูปเขาอะ มันสวยมากเลยอะ มัน จากเขาทำกับข้าวอย่างอื่นอะเนาะ ดูมันแบบสวยอะ เราเป็นคนทำกับข้าวเป็นเหมือนกัน เรารู้อะว่ากับข้าวแบบไหนมันอร่อย กับข้าวแบบไหนมันเครื่องครบแบบไหน มันไม่อร่อย ดูรูปก็รู้ ถ้าสมมุติว่าคนทำเครื่องครบใช่ป่ะ แล้วเวลา เรามากินอ่ะ เราอาจจะเติมนู่นเติมนี่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่เค็มหรือไม่หวานอะไรเงี้ย แต่ถ้าเครื่องไม่ครบนะ จบ ใช่ป่ะ คนทำข้าวจะรู้ อีกคำ แตงกวาแล้วก็ อย่างนี้ เมื่อเช้ากินข้าวเช้าตอนบ่ายสอง แล้วก็ ไปซื้อกับข้าว เพราะว่าเมื่อคืนทำ YouTube ดึก คือว่าเรานอนเย็น นอนแบบงงงงวยนอนตื่น ทุ่มหนึ่ง นอนตื่นทุ่มหนึ่ง แล้วก็เลย ตื่นมาก็ต้มมาม่ากิน แล้วก็ เพราะเราเป็นคนชอบดู YouTube อยู่แล้วไง แล้วแบบ ศึกษาสักหน่อยก็ไม่เสียหายมั้ง พอช่วงนี้ว่าง ถ้า งานที่โรงเรียนอนุบาลไม่เรียกก็ เราก็ว่าง ว่าจะทำอาหารขายอยู่ แต่ว่า มันยังไม่ว่างจริงๆอะ ถ้าว่างจริงนะ ก็จะ หาทำอาหารแปลกๆขายที่คนอื่นเขาไม่ขายเลย แต่ตอนนี้มาเจอ YouTube ก็เลย อยากทำ YouTube อะ ไม่รู้สิ ลองดูสักตั้ง คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ และอีกอย่างนะ ทำเก็บไว้ดู ตอนนี้เราอายุ 40 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิด เราอายุ 50 อะไรเงี้ย เราก็กลับมาดูได้อะไรเงี้ย มัน หรือไม่เราอยากจะสร้างแบรนด์ตัวเองอะไรเงี้ย อย่างที่เขาพูดกันนะ เราก็อยากจะลองสักตั้งอ่ะ มันฟังคนอื่นอ่ะ มันไม่รู้หรอกว่าเราจะทำได้ไหม ฟังคนอื่นก็ฟังไปทั้งวันอ่ะ ไม่จบไม่สิ้น ทำเองซะให้รู้แล้วรู้รอดไป เนาะ ถูกอร่อยดูเจ้านี้ สมกับที่รอคอยพี่ก็มาสายด้วยนะ แต่เราก็ ชิวๆอ่ะ คนไทยด้วยกัน พอใจทั้งสองฝ่าย อันนี้ใบเอ็นยืดนะ ไม่มีขายนะจ๊ะ ไปเก็บเอาใน สวนสาธารณะ ในป่า ในเมืองก็มี ที่นี่มันจะมีแบบพื้นที่สีเขียวเยอะมาก และไอ้ต้นนี้มันจะขึ้น อร่อยมาก กินกับพวก แจ่วพวกอะไร ดูข้าว กินข้าวเหนียวไม่เป็น แต่กระแดะอยากจะกิน เวลาดูคลิปมากอะเราก็อยากกินเนาะ ดูเด็กคนอื่นเขาไม่ได้ทำอย่างนี้ คนอีสานดูอย่าว่ากันนะ ถ้ามีอะไรแนะนำก็ ติชมกันมาได้นะ ว่าจะต้องกินยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสไตล์ Patty Style เนาะ ไม่ใช่สไตล์คนอื่น เป็นคน จังหวัดระยอง เกิดที่สมุทรปราการ มันก็จะแบบปนๆงงๆอะไรเงี้ย <laughs> อาหารก็ เมื่อก่อนตำส้มตำไม่เป็น ตอนอยู่บ้านอะ ทำอาหารอีสานไม่เป็นเลย แต่พอมาอยู่ข้างนอกดูคลิปดู อะไรเงี้ย มื้อ ไส้อั่ว พี่ทำกับข้าวอร่อย ไม่ผิดหวังเลยอะ ไม่ที่ผ่านมาคือเราไปเจอไอ้ไส้กรอกอีสานคล้ายๆไส้กรอกอีสานบ้านเรา แต่มันเป็นของประเทศฟิลิปปินส์ รู้ไหมรสชาติเป็นไง รสชาติมันเหมือนกับไอเนี่ย กุนเชียงบ้านเรา หวานแต่อร่อยนะกินทีแรกอร่อยมาก แต่กินไปมากๆมันเอียน มันไม่เหมือนไส้กรอกอีสานบ้านเรา มันจะเปรี้ยว มันจะอร่อย จะไม่เอียน แต่ของฟิลิปปินส์เขาจะออกหวาน รสเผ็ดของเขาก็หวาน <laughs> อันนี้รสเผ็ดก็คือเผ็ด อร่อยมาก ก็ มารีวิวให้ดูกัน ก็เหลืออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะรีวิว คือสโนว์ผัดน้ำมัน ที่ไปเก็บมาในป่าเหมือนกัน ไม่มีขายนะคะ ไม่มีขาย ที่ร้านค้าทั่วไปไม่มีขายต้องไปเก็บเอา เนี่ยจ๊ะ เราก็จะจิ้มไปที่แจ่ว ของเรา กินครั้งแรกเหมือนกัน อร่อย มันได้เคี้ยวอ่ะ แล้วมันหอม พอไปโดนน้ำมันแล้วมันหอมอ่ะเหมือนก็ไอ้นั่นมันออกมา คือดีอ่ะ คือดีอ่ะ ไม่ผิดหวังวันนี้ไม่ผิดหวังที่ซื้อมาที่ไปรอมา เลิศ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วแล้วอยากกินอีกจะสั่งพี่เขาอีก จ้า มีเบอร์เขาแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย ก็วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสำหรับการรีวิวอาหาร ขอบคุณที่รับชมนะคะ